การบริหารจัดการแบบจริงจังทำทีเดียวจบไม่ต้องคอยมาแก้ไขไม่ต้องคอยตามมาแบบแก้ปัญหาที่มันก็โอเคอยู่แต่มายกโคกทำไมตั้ง 70-80 เซนเนี่ย
เออ ใช่ อ่า
ทุเรียนต้นคู่ ฝั่งนี้เป็น สาลิกา ดูไม่ดี
ใช่
ก็เลยเอาก้านยาวที่เรายืนเนี่ยน้ำท่วมถึงเอวเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
เนี่ยพ้นนั้นเลย
พ้นโคกที่เราทำไว้เลย
ใช่ใช่พ้น
แต่กิ่งค่อนข้างสวยอะแต่กิ่งค่อนข้างใหญ่มากเพราะว่าตัดออกเยอะ4หัวไว้รอบนอกที่โคน
ไม่ถึง
ไม่มี โอเคครับผมอยู่ใต้ต้นทุเรียนที่ผมชอบทานมากๆนะครับนี่คือนกหยิบ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา แปลงนี้น้ำท่วมต่อเนื่อง4 คืนน้ำท่วมขัง4 คืนเห็นบอกว่าพี่เจ้าของสวนบอกว่าต้นนี้น้ำท่วมถึงอกเลย นะครับถึงอกเลยอาจจะถ้า อกคนอื่นนะครับถ้าผมก็จะเป็นไหลเลย <laughs> คือ4 คืนนี่คือห้วยมีลำห้วยอยู่นะครับมีลำห้วยอยู่ เนี่ยและเหตุผลที่น้ำเป็นสนิมเพราะเราใช้น้ำธรรมชาติตรงนี้ไม่เกิดความเสียหายเคยพูดประจำอยู่แล้วแต่วันนี้ที่พาให้ดูว่า4 คืนเนี่ย มันรอดยังไง แล้วนี่ทุเรียนเดือนกรกฎานี้จะครบ อายุ4 ปีตอนนี้คือยังไม่เต็ม4 ปีเหลือประมาณ 3-4 เดือนด้วยกันนี่เจ้าของสวนนะครับพี่โก้สวัสดีครับ แปลงนี้ เหนื่อยไหมทำไมปลูกทุเรียนตามก่อนทำไมปลูกทุเรียนดีกว่า
มันท้าทายดีจ้ะ
มันท้าทายมีหลายสายพันธุ์นะเมื่อกี้คือพี่โก้นี่คือ
ใช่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  นกหยิบ
นกหยิบอันนี้คือ
อันนี้ มูซังคิงกับพวงมณี
มูซังคิง แล้วก็อันนี้คือ
พวงมณี
พวงมณีนี่คืออยู่บนโคกเดียวกันแล้ว
ใช่
ทำขา เองด้วย
ใช่ใช่
นอกจากทำขาเองผมชอบอันนี้อันนี้พี่โก้ทำอะไร
เหน็บเอวเรียกภาษาไทยเรียกเหน็บเอว
เขา บ้านเราเรียกเหน็บเหน็บเหน็บนะครับหรือว่าเอายอดมาฝากไว้
อ่าเหน็บ อ่าใช่
นะครับแบบนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
เห็นบอกว่าตอนนี้พยายามที่จะนำองค์ความรู้ตรงนี้แนะนำชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ใช่พยายามบอกลูกค้าเขาที่ว่าเขาใช้พวกเนี้ยจะได้ประหยัด
ใช้ ประหยัด
ใช่ใช่
ต้นทุนคือปลูกพื้นเมืองก่อนเลย
ใช่ใช่
พอโตประมาณสักเนี่ยประมาณนี้แล้วก็เอายอดที่ต้องการมาเหน็บ
ครับผม
แบบนี้จะลดต้นทุนและที่สำคัญแข็งแรงกว่า
ใช่
พออายุเขาได้เขาจะโตเร็วมาก
ใช่
อันนี้ที่หน้าเราคือแดงอินโดมีเยอะมากหลายสายพันธุ์เดินดูรวมๆก่อนนะครับ อันนี้ อะไรเอ่ย
ไอ้ตัวนี้ ไอ้สาลิกา
สาลิกา สาลิกาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้
อันนี้ก้านยาวกับสาลิกา
ก้านยาวนี่ไม่ใช่สาลิกาอันนี้ก้านยาว
เมื่อก่อนไอ้สาลิกามันไม่ขึ้นไง
อ๋อ
ผมเลยเอาอันนี้
คือเนี่ยทุเรียนต้นคู่
มาลง
ฝั่งนี้เป็น สาลิกา ดูไม่ดี
ใช่
ก็เลยเอาก้านยาวมาลง
ใช่
เพราะนี่มันใบก้านยาวอันนี้ก็ก้านยาวนะไม่ใช่นะนี่สาลิกาอยู่นี่
ใช่ใช่ก้านยาวนั่นก้านยาวนั่นสาลิกาอยู่นั่น
สาลิกาอยู่นี่นะครับ ทำไมน้ำท่วม4 คืนไม่ตายถามว่าตายสักต้นไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย คือแสดงว่าที่เรายืนเนี่ยน้ำท่วมถึงเอวเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
เนี่ยพ้นนั้นเลย
พ้นโคกที่เราทำไว้เลยนะครับ
ใช่ใช่พ้นพวก ตัวนี้อันนั้นน่าจะ ตายออกไอ้สองตัวอะไรจำได้
อันนี้อะไรเอ่ย
ถ่ายทอดกันนะนวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์โหดูเขาทำกิ่ง
เป็นแผลอาจารย์ตัวนี้เนี่ยได้เสือดำอ่ะ
ได้เสือดำ
ช่วย
นะครับ คือเนี่ยแผลที่เอาเสือดำมาดูแลหมดเลยและที่โคนเนี่ย ก็ไม่เคยห่างเหตุผลที่ไม่ตายเพราะอะไรพี่
ใช่ นั่นแหละ
รากไม่เน่า นี่คือที่เป็นผงแบบนี้คือเดินไตรโคเดอร์มาตลอด
ไอโคเดอร์มา
ใช้คิงโชบุมากี่เดือนแล้ว
ก็ร่วมปีกว่าเกือบ2 ปีแล้ว
อ๋อเกือบ2 ปีแล้วเหรออ๋อผมนึกว่าใช้เป็นหลักเดือนเกือบ2 ปีแล้ว
ไม่เกือบ 2 ปีแล้ว
นะครับ
อันนี้ถือว่าผมตัดยอดออกยังไว้ยอดเดียวว่านั่น
ไว้ยอดเดียวคือบริหารจัดการตามแนวทางดูคลิปผมอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นานไหมเนี่ย
ก็ดูนานแล้วจ้ะ ก่อนใช้ดูเป็นปีอ่ะ
ก่อนใช้ดูเป็นปีแล้วก็ค่อยๆมานี่ปรับปรุงเรื่องกิ่งเรื่องอะไรโล่งมากเมื่อกี้พี่โก้ถามผมว่ามันโล่งไปไหมผมบอกว่าเนี่ยกำลังสวยเลยแต่งกิ่งดูสิยืนข้างในเนี่ยมันหลบฝนไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
เมื่อกี้ไปแปลงคนอื่นมาบอกว่า เข้าข้างในหลบฝนได้
ลงผลบ้าง
แต่แปลงพี่โก้แต่งกิ่งค่อนข้างสวยนะครับแล้วโคกปลูกระยะ กี่เมตรคูณกี่เมตรเนี่ย
ก็ประมาณ8-9ประมาณนั้น
9 เมตรอ่ะ9 เมตรแล้วสลับฟันปลานะครับ
ใช่
บนโคกเนี่ยประมาณสัก
ไปหัวสปริงเกอร์
โอ้4 เมตร4 เมตรกว่าด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วหัวสปริงเกอร์ผมไว้ห่างด้วย
นะครับ หัวสปริงเกอร์ไว้ด้านนอกเลยไม่ต้องตกใจนะครับ
ผมใช้สี่หัว
4 หัวไว้รอบนอกที่โคน
รอบนอกไม่ถึง
ไม่มีนะครับไม่มีหัวนะครับ และทำโคก สวยมากนี่ถ้าไม่ได้ทำโคกสูงขนาดนี้แสดงว่าตอนน้ำท่วมเนี่ย
แน่นอนครับ
หนักมากนะครับ และดูแต่งกิ่งไม่หวงกิ่ง
แน่นอน นี่ตอนนี้ไอ้หนึ่งตอนกินต้นนี้
อ่ะมาดูมูบ้างนั่นก็มูเหรอใหญ่มากเลยนั่นน่ะนะ
ใช่ใช่เนี่ยต้นนี้หนึ่ง
ฝั่งนี้จะเริ่มเป็นหมอนละ
ใช่ใช่ของนั้นหมด
จะมีหมอนละ
อันนี้นวลทองจันทร์ได้2
ใช่ไหมครับ
ต้น
อ๋อนี่นวลทองจันทร์แสดงว่าก่อนหน้านี้หลังจากน้ำท่วมก็มีแผลบ้างนิดหน่อยแต่ก็ซ่อมหมดแล้ว
แล้วก็อันนี้ นวลทองจันทร์เหมือนกัน ใช่ใช่
ใช่ไหมครับโคนเนี่ยเดินยักษ์เขียวกับคิงโชบุไม่ห่างเลยนี่มู
นี่จริง
ซังคิงอายุกี่ปี
ก็เท่ากัน
ยังไม่ชน4 ปี
ใช่ก็เท่ากัน
เท่ากันโอ้ดูต้น
ใช่
แล้วดูแต่งกิ่ง โอเคมากเลย แต่งกิ่งค่อนข้างสวยอ่ะ
เนี่ยต้นนี่อันนี้เป็นไอ้นวลทองจันทร์มันไม่ขึ้นตอนนั้นน่ะเลยเอามาลง
อ๋อก็เลยเอามูมาลง
ใช่ใช่
เฮ้ย มู4 ปีมูยังไม่4 ปีแต่ไว้กิ่ง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
สวยมาก และดูนะมีการจับมิติโยงเอยรั้งเอยไม่รู้ว่าให้กิ่งมันตากเป็นหลัก
ใช่ใช่
ดูเอาเองนะครับ ที่ต้นดำๆเนี่ยไม่ได้ป่วยนะเป็นเพราะน้ำนะครับไม่ต้องตกใจ มองผ่านไปได้เลย เดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมต้นมันดำกิ่งมันดำ
ใช่มันโดนน้ำ
นะครับเป็นเพราะค่าน้ำที่พอตอนนี้เราอยู่ฤดูแล้งน้ำในลำธารมันก็จะลดปริมาณลงทำให้มีค่าสนิมเหล็กเกินมาไม่มีโทษกับทุเรียนอยู่แล้วกดลงให้ต่ำหน่อยโคนพรแตกเยอะ
ใช่ ถูได้อาจารย์ถูคืบหนึ่ง ถอนหญ้า
หญ้าเนี่ยคืบหนึ่ง
ใช่
ไม่มีหญ้าไว้เลยนะครับด้านนอกเลี้ยงไว้ห่มความชื้นในช่วงฤดูร้อนเดี๋ยวพอเข้าฝนแสดงว่าพี่โก้ก็ต้องค่อยๆบริหารหญ้านี้ออกนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับตอนนี้มันหน้าร้อนอยู่ว่าต้นสั้นอยู่
อ๋อและนี่ยังไม่4 ปีเหรอ
ใช่นี่หมอนตรงนี้ไม่กี่ปีนี่
นี่ทุเรียนที่ยังไม่ชน4 ปีนี่กลุ่มหมอนแล้วนะ
กรกฎาสิ้นกรกฎาพอดี30 กรกฎาคม4 ปี
30 กรกฎาคมจะต้อง4 ปีนี่ทุเรียน ยังไม่4 ปีดูเอาเองก็แล้วกัน กิ่งโล่งดีอ่ะกิ่งโล่งแล้วไม่หวงกิ่ง กิ่งเลยรู้สึกว่าถ้าใน3 ปีกิ่ง2 นิ้วแล้วอ่ะ กิ่งนิ้วครึ่ง2 นิ้วละเยอะมากนะครับ โอ้โห ทุกอย่าง
เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าว่าจะเอาลูกปีหน้าจ้ะ
ปีหน้า
ใช่
เอาลูกเดี๋ยวปีหน้ามาเที่ยวอีก
ใช่ใช่
ปีหน้าไม่ได้มาเที่ยวธรรมดามากินทุเรียนด้วยดีกว่า ดู ดูนี่แสดงว่าเริ่ม ตัดยอดแล้ว
ตัดแล้วตัดแล้วครับ
โอ้ยดูกิ่งดิ โอ้ กิ่งเยอะมาก นี่ ดูกิ่ง กิ่งนี่ยังแอบหวงกิ่งไว้หน่อยๆนะครับยังแอบหวงกิ่งไว้หน่อยแต่กิ่งค่อนข้างใหญ่มากเพราะว่าตัดออกเยอะ
ใช่
ใช่ไหมครับตัดออกเยอะมากนะ
ผมพยายาม เล็บออกไงพยายามเล็บอันนี้เอาออกเลย
เนี่ยคือสร้างแขนแล้วอะ
ใช่มันเสียดายใช่ใช่
สร้างแขนแล้วอะ สร้างแขนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดออกเยอะมากกิ่งเลยโตนี่ทุเรียนยังไม่ครบ4 ปีนะครับดูเอาเอง เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่โก้เนี่ยอยากจะปลูกทุเรียนให้มันน้อยลงเรื่อยๆ มีแต่คนบอกว่าอยากจะปลูกทุเรียนให้มันมากขึ้นมากขึ้นแต่พี่โก้บอกว่าอยากปลูกทุเรียนให้มันน้อยลงเรื่อยๆเพราะอะไรพี่
เวลาเที่ยวไม่มีเลย
ไม่มีเวลาเที่ยว <laughs> ปกติเป็นคนชอบไปนู่นไปนี่ไปต่างจังหวัด
ต้นนี้นะนกหยิบเนี่ยนะนกหยิบเนี่ยต้นสองต้นต้นก็ท่วมสูงเหมือนกันเพราะมันต่ำ
อันนี้ก็นกหยิบเหมือนกัน เนี่ยครับมันติดลำห้วยแล้วสงขลาของเราเมื่อ
ใช่ อ่า
ฤดูที่น้ำหลากครั้งที่แล้วเนี่ยน้ำมันท่วมสูงนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็น้ำท่วมเยอะเหมือนกันแต่ ไม่มีต้นไหนถอยกำลังเลย
ใช่พอน้ำแรงปุ๊บยอดพุ่งเลย
ยอดเดินเลยนะครับ
ยอดเดินเลย
สวยมากเลยนะครับดูเอาเองเถอะไม่รู้จะพูดอะไรนี
อันนี้ก็เหมือน่กัน
มูนี่มูซีกหนึ่งกับอีกซีกหนึ่ง
หมอน หมอนทองไม่ขึ้นเหมือนกันก็เอามูมาลงไง
หมอนทองไม่ขึ้นก็เลยเอามูกลายเป็นทั้งมูทั้งหมอนในโคกเดียวกันนะครับรู้สึกว่าฝั่งนี้จะเป็นมู
เอามูมาลง ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้หมอน
ฝั่งนู้นจะเป็นหมอน ดู ไม่รู้จะพูดอะไร ถามหน่อยพี่โก้ในพื้นที่เนี้ยคนเริ่มปลูกทุเรียนกันเยอะเนี่ย
ก็เริ่มปลูกกันหลายเจ้าเหมือนกันแต่ไม่มากประมาณ10 ต้นต้นประมาณนี้
ผมเห็นขับมาบางเจ้าถอดใจ
อ่า
ไปแล้วยอมไปแล้วก็มีเห็นจากที่เดินทางมาแปลงนี้นะ
อันนี้
แล้วนี่คนอื่น
อัน นี้ชะนีกับ พวงมณี
ทำให้กันอย่างเงี้ยเอากันให้เห็นเลยว่าคนละสายพันธุ์เนี่ยปลูกไว้บนโคกเดียวกัน
อ่า
โอ้
มันไม่ขึ้นในเมื่อก่อนพวงมณีไม่ขึ้นเอาชะนีมาลงชะนีใหญ่กว่า
อิจฉากัน อิจฉากัน ก็เลยโตกว่าแล้วดูเอาเองนะสวยมากสมบูรณ์มาก มีคนเข้ามาดูไหมมันอยู่ติดถนนนี่
อ๋อมีแต่มีตอนนี้มีคนเข้ามาดูเรื่อยๆเลย
มีคนเข้ามาดูเรื่อยๆพยายามมาดูว่าพี่ทำยังไงถึงมันอยู่ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ตอนนี้มา
แล้วเขาไม่สงสัยแล้วปลูกทุเรียนทำไมต้องมายกโคกอะไรสูงๆขนาดเนี้ยเนี่ยร่วม
นั่นแหละจ้ะ
70-80 เซนเนี่ย
เริ่มแรก ไม่ไอ้เริ่มแรกอะไม่ได้กินเราทำอย่างนี้ทุกคนเลยพูดอย่างนั้นวันนี้มันใครไม่กล้าพูดแล้ว
ครับ ใช่
อ่าใช่ใช่
ผมเชื่อแน่นอนว่าตอนที่ปลูกครั้งแรกเนี่ย ต้องมีคนสงสัยว่า
ใช่
ที่มันก็โอเคอยู่แต่มายกโคกทำไมตั้ง 70-80 เซนเนี่ย
อ่า ใช่
ใช่ไหมเขาถามแน่นอนเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าบ้านเรานึกอยากจะปลูกตรงไหนก็ปลูก
ใช่
แต่นี่คือพี่โก้เขาเซตระบบน้ำวางโคกวางอะไรปั้นไว้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นพอน้ำท่วมมันไม่กระทบ
ให้มันจบทีเดียว
ให้มันจบทีเดียวไม่ต้องคอยมาแก้อยู่ที่เรื่อยๆแก้บ่อยๆแสดงว่าตอนนี้คนก็เริ่มมาสนใจ
ใช่ ใช่นวดสวนนู้นเขาก็เริ่มแต่นะก็เริ่มทำใช่
ดูมากขึ้น ก็เริ่มปลูกแล้วนี่คือฝั่งนู้นไม่ใช่ของเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ฝั่งนู้นบ้านนู้นบ้าน
นะครับ ของบ้านนู้นละ
ใช่
น่าจะเป็นพี่โก้ถามอีกนิดนึง
ตัวนี้ ตัวนี้กิ่งมาได้อย่างเดียว
นี่ก็หมอน
หมอน
มาดูกิ่งพี่โก้มายืนดูกิ่งกันหน่อยเอากล้องมาดูหน่อยนี่2 นิ้ว สบายสบายแล้วแขวนลูกได้แล้ว
ใช่ใช่
แล้วนี่เขาตัดดูนะนี่กิ่งประมาณนิ้วหนึ่งก็ตัดออกนะถ้ามันเกะกะมันซ้อนกันมัน
เนี่ยใช่มันดูแล้วมันดูไม่นั่นเลยเนี่ยออกไปด้วย
ไม่หวงกิ่งเลยแล้วโหกิ่งสวยมาก คนเริ่มมาดู เริ่มมาสอบถามมากขึ้น
เยอะเยอะเดี๋ยวนี้เข้ามาเยอะครับ
ถ้าใครอยากมาดูอยากมาเที่ยวอยากมาชมอยากมาแลกเปลี่ยนในอำเภอควนเนียง
อ๋อได้ได้ได้
นะ
ได้
การบริหารจัดการแบบจริงจังทำทีเดียวจบไม่ต้องคอยมาแก้ไขไม่ต้องคอยตามมาแบบแก้ปัญหา
ใช่ใช่
ทุเรียนป่วยเนี่ยมาเที่ยวได้
ใช่
ฝากเบอร์นิดนึง ขอเบอร์พี่โก้นิดนึง
เบอร์ 090
090
074
074
9958
9958 มาดูให้เห็นกับตาว่า
ได้
ดินในควนเนียงเนี่ย
ครับผม
มันปลูกได้ไหมถ้ามันปลูกยากที่ยอมที่ถอดใจมาดูตรงนี้สร้างขวัญกำลังใจให้ได้เลยผมเห็นว่า
ใช่ใช่ ก็อย่างเจ้านั้นอาจารย์ที่ผมชี้อาจารย์ดูเมื่อกี้ เขามาเห็นนะแล้วก็ปรึกษาผมว่า
อ๋อ
ของคุณที่สวยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทำน้ำไม่ได้ก่อนแล้วกันก็โอเค
ครับ คือแหล่งน้ำสำคัญเนี่ยพี่โก้ก็ให้คำแนะนำว่าต้องมีแหล่งน้ำก่อนแล้วก็คิดจะปลูกทุเรียนอย่าเพิ่งปลูกแล้ว
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่
หาแหล่งน้ำทีหลังมันจะเหนื่อยแล้วนี่นะแสดงว่าดูผมมานานมากกิ่งห่อต้นตัดไปเลย
ตัดอยู่ในที่นั่นผมจะออกถ้ามันออกไปทางอย่างเดียว
มาดูให้เห็นกับตาเองนะครับว่าวิธีการบริหารจัดการถือว่า ในบริเวณนี้ในหมู่บ้านนี้นี่ถือว่าเป็นทุเรียนที่ปลูกใหม่และใหญ่ที่สุดหรือยัง
ไม่ก็น่าจะ
น่าจะแล้วนะเพราะผมนั่งรถมาเมื่อกี้ค่อนข้างหลายกิโลนะครับยังไม่เห็นทุเรียนแบบที่ปลูกใหม่3 ปี 4 ปีที่ต้นได้ขนาดนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยใครจะมาเที่ยวมาหาโทรเบอร์พี่โก้นะครับแล้วก็มาดูวิธีการบริหารจัดการทุเรียนแบบมืออาชีพเหมือนแถวภาคตะวันออกทำกันจริงจังครั้งเดียวจบไม่เจ็บ
ใช่ใช่ใช่จบครั้งเดียว
จบไม่ต้องเจ็บ
ใช่ใช่
<laughs> วันนี้ขอบคุณพี่โก้มากนะครับขอบคุณครับ
ครับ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 
สวยมากจบครั้งเดียวไม่ต้องเจ็บบ่อยๆโอเค
ตรงนี้เหมือนกันอาจารย์เนี่ยเอาเมื่อก่อนไม่ขึ้นกันเอา
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ